วิดีโอ
อ้าวหรอนี่คุณแม่จะเอาตัวนี้ไปนอนบีเอง
คุณแม่ลองบีบโชว์ดิ
กอดแทนเจด้าได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เจด้าก็จะพามาร้าน Leo Toy นะคะ ที่อยู่ที่ เยาวราชสำเพ็ง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงร้าน Leotoystore แล้วนะคะ ก็ ของมันเต็มร้านมาก แล้วตอนนี้นี่กล่องสุ่มที่เจด้ารีวิวไป เหลือไม่เยอะแล้วนะ
เหลือน้อยมากแล้ว
เหลือแค่5กล่องแล้วตอนนี้คุ้มแน่นอนมาดูกันได้ ก็เดี๋ยวจะได้พาบีบสกุชชี่ให้ดูกันเลย วิดีโอ
อ้าวหรอมาน่ารักไหม วันนี้คุณแม่จะเอาตัวนี้ไปนอนบีเอง
คุณแม่ลอง
นอนบีเอง
คุณแม่ลองบีบโชว์ดิ
กอดแทนเจด้าได้ไหมคะ คุณแม่บีบตัวนี้ให้ดูนะคะ
เอามาไว้กับตัวนี้
นี่ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ว้าวแล้วก็ดูบีบนี่เนี่ยบีบดูนะดูเนื้อนะ
<laughs>
ว้าว
ตัวใหญ่มาก
มี 3สีนะคะ
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ได้ไหมนี่นะนี่นะนี่นะที่เราบีบนะ เอาคอหด บีบอย่างนี้เราเป็นแกะตัวเดียวอ้วนๆกลมๆแต่พอปล่อย หัวเด้งออกตัวเด้งออกโอ้ มันน่าเล่นมากเลย